สำหรับสายหนังไม่ควรพลาดกับ Netflix 4K สามารถเลือกรับชมได้ทั้งมือถือ iPad คอม หรือว่าอยากจะรับชมพร้อมครอบครัวบนทีวี มีทั้งโปรรายวันและก็รายเดือน ไม่ว่าคุณจะเป็นคอหนังแบบไหน เรามีให้คุณเลือกครบจบในที่เดียว หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยครับ มีแอดมินคอยดูแลให้ตลอดอายุการใช้งาน แอดไลน์ได้ที่ @indy24paysm สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 27 มกราคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่ข่าวด่วนกับการอัปเดตอาการบาดเจ็บของแพทริกดอร์กู ที่เจ้าตัวได้รับมาในเกมกับอาร์เซนอลจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงราวๆ 10 นาทีสุดท้าย ล่าสุดนะครับวันนี้ในช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นตามเวลาบ้านเรา มีความคืบหน้าเข้ามาแล้วครับโดยเป็นทางลอรี่วิทเวลเทียนหนึ่งสายข่าวฝั่งผีแดงเรานะยืนยันมาว่าแพทริกดอร์กูอาจจะต้องพักยาวราวๆ 10 สัปดาห์จากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงจากจังหวะที่เจ้าตัววิ่งไล่หวดบอลที่เปิดยาวมาให้ดูที่ฝั่งแมนยูไนเต็ดเราเองครับก็กำลังประเมินสถานการณ์อย่างละเอียดอีกครั้งกับความรุนแรงของอาการบาดเจ็บครั้งนี้ ว่าตัวของดอกูน่ะจะต้องใช้เวลาพักฟื้นนานที่สุดเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เบื้องต้นนะครับคือมีแน่ๆ 10 สัปดาห์เป็นอย่างน้อย และจากการพลาดลงสนามของแพทริกดอกูในช่วง 10 สัปดาห์จากนี้ไปครับ เจ้าตัวจะพลาดลงเล่นให้ทีมทั้งหมด 8 เกมด้วยกัน และก็มีโอกาสจะกลับมาลงสนามได้ หลังช่วงพักเบรกทีมชาติในเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นเกมที่แมนยูไนเต็ดจะพบกับลีดส์ยูไนเต็ดในวันที่ 11 เมษายนนั่นเองครับ ก็ถือว่าดวงซวยจริงๆนะครับ ฟอร์มกำลังมากำลังเข้าฝักเลยสำหรับแพทริกดอกู แต่ก็ดันมาเจ็บซะอย่างนั้น และเดี๋ยวต้องดูครับว่าไมเคิลคาริกจะแก้ไขสถานการณ์ในช่วงนี้ไปก่อนยังไง เพราะว่าตัวรุกฝั่งซ้ายก็มีตัวเลือกจำกัดเสียด้วย มากันที่ข่าวลือร่วมกับมาร์คคาซาโดกองกลางมันสมองวัย 22 ปีของบาร์เซโลนานะครับ ที่พักหลังเนี่ยถูกจับโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ล่าสุดครับทางดาวิดแมคดอนเนลสายข่าวของเดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสจะเซ็นสัญญาคว้าตัวมาร์คคาซาโดมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับ หลังทางบาร์ซ่านะไม่ปิดโอกาสจะปล่อยแข้งลูกหม้อจากลามาเซียรายนี้ออกจากทีม และตามข่าวลือคือทางบาร์ซ่าก็พร้อมจะแนบคาซาโดมาเป็นส่วนหนึ่งแลกเปลี่ยนตัวกับมาคัสแรดฟอร์ดแนวรุกตัวปัญหาที่กำลังเล่นแบบยืมตัวกับพวกเขาอยู่ด้วย ซึ่งก็มีค่าตัวในการย้ายจากแมนยูไนเต็ดเราอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านยูโรสำหรับมาร์คคาซาโดนะครับในช่วงต้นซีซั่นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ฮันซี่ฟลิกส่งลงคุมแดนกลางให้กับทีมบ่อยมากๆ แต่ว่าพักหลังมานี้ครับหลุดไปนั่งสำรองบ่อย จนหลายคนก็โฟกัสว่าตัวนักเตะอาจจะเลือกย้ายทีมหลังจบซีซั่นและประจวบกับการที่แมนยูไนเต็ดกำลังมองหากองกลางรายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้พอดีอีกด้วย ซึ่งก็ถือว่าน่าติดตามเลยนะครับสำหรับดีลของมาร์คคาซาโด มาต่อกันด้วยเรื่องสถานการณ์ของ2แข้งสำรองอย่างโจชัวเซิร์กซี่และก็มาเนลกาเต้นะครับโดยกับรายงานที่เข้ามาของทางไมค์แม็กลัดนักข่าวของทางเทเลกราฟสื่อของอังกฤษครับระบุมาว่าตอนนี้โจชัวเซิร์กซี่กำลังได้รับความสนใจจากทางโรม่าส่วนมาเนลกาเต้ก็กำลังได้รับความสนใจและก็โดนตามจีบอย่างหนักจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมแต่จากความเป็นไปได้นะตอนนี้นะครับคือทั้งสองรายน่าจะได้อยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไปอย่างน้อยก็จนจบซีซั่นนี้เพราะมันไม่มีความคืบหน้าหรือว่าสัญญาณใดๆเลยครับว่าทั้งสองคนจะได้ย้ายออกจากทีมในตลาดมกราคมนี้ ทางด้านไทเรลมาเลเซียแบ็กซ้ายของทีมนะครับตอนนี้แมนยูไนเต็ดกำลังหาสโมสรที่จะปล่อยยืมแข้งวัย 25 ปีรายนี้สำหรับช่วงครึ่งซีซั่นหลังถึงแม้สัญญาของเขาเนี่ยจะหมดลงหลังจากจบซีซั่นนี้ก็ตามและก็ชัดเจนว่าตัวมาเลเซียเนี่ยจะกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นเมื่อเขาหมดสัญญากับทีมซัมเมอร์นี้ด้วย ในขณะที่ขาออกรายอื่นๆครับแมนยูไนเต็ดจะเน้นไปที่เหล่านักเตะในทีมเยาวชนโดยเฉพาะจากทีม U21 ที่ก็น่าจะถูกปล่อยออกไปเล่นแบบยืมตัวอีกหลายคนเลยครับ ในขณะเดียวกันครับฝั่งขาเข้านะแมนยูไนเต็ดยังคงย้ำจุดยืนที่มีมาตั้งแต่เริ่มต้นตลาดซื้อขายรอบหน้าหนาวนี้นั่นคือว่าหากมีโอกาสที่สโมสรจะสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะที่จะกลายเป็นโปรเจกต์ระยะยาวของทีมได้ทางแมนยูไนเต็ดของเราเนี่ยครับจะรีบดำเนินการทันทีในช่วงที่เหลือของตลาดรอบนี้แต่ด้วยสัญญาณจากที่ได้รับจนถึงตอนนี้ครับไมค์แม็กลัดยอมรับว่าแมนยูไนเต็ดยังไม่เจอนักเตะที่สโมสรต้องการจะดึงเข้ามาเลยรวมไปถึงนักเตะที่สโมสรสามารถจะยืมมาเล่นได้ด้วยซึ่งหากเป็นแบบนี้ต่อไปครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะปล่อยผ่านและก็ไปโฟกัสกับซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แทนโดยมีกลุ่มนักเตะอย่างเอเลนเอนเดอร์สัน คาร์ลอส บาเลบา และก็อดัมวอร์ตันเป็น3เป้าหมายสำคัญสำหรับตลาดซื้อขายรอบที่จะถึงนี้ครับ มาต่อกันที่ความเห็นของแกรี่ ลีนิเกอร์ตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะครับโดยเจ้าตัวได้พูดถึงคุณภาพของแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังตัวเก๋าวัย 33 ปีที่หลายคนมักจะมองข้ามความเก่งของเจ้าตัวและก็ถูกวิจารณ์เกินจริงอยู่หลายครั้งทั้งที่ความจริงนะแม็กไกวร์ถือว่าเป็นกองหลังที่ครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งเกมรับก็แน่นแถมก็ยังมีทีเด็ดในลูกตั้งเตะอีกด้วยแต่ด้วยการเป็นนักเตะของแมนยูไนเต็ดครับทำให้หลายคนจึงมองหาแต่ข้อเสียมากกว่าข้อดีไว้ก่อนโดยที่แกรี่ ลีนิเกอร์นะครับได้พูดถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์ผ่านทาง BBC ว่า แฮร์รี่แม็กไกวร์กับการเล่นเกมรับ low block นั้นยอดเยี่ยมมากผมรู้ว่าเขาถูกหัวเราะเยาะและก็มีคนทำมีมเขาอยู่ตลอดเวลา สำหรับผมแล้วผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไปในวงการฟุตบอลเสียด้วย ผมรู้ว่าหลายคนวิจารณ์เขาเพียงเพราะว่าเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในทีมที่คุณไม่ชอบแม้แต่คนในวงการฟุตบอลเองก็ยังวิจารณ์เขาและผมก็รู้ว่าเขาอาจจะถูกกองหน้าที่มีความเร็วหลอกได้แต่เขาก็ชดเชยจุดนั้นได้ด้วยความฉลาดของเขา เขาเป็นอีกคนที่เล่นได้ดีเลยล่ะคุมบอลได้ดีและเขาก็ไม่เคยให้ทีมชาติอังกฤษผิดหวังเลยด้วยเมื่อได้ลงสนามและก็ได้รับโอกาสผมยังบอกได้เลยว่าเขาเก่งมากในการเล่นลูกตั้งเตะทั้งในกรอบเขตโทษทั้งซ้ายและก็ขวา จุดอ่อนที่เห็นได้ชัดคือเขานะขาดความรัดกุมไปบ้างแต่เขาก็มีประสบการณ์มากพอที่จะรับมือกับเรื่องนี้ได้แล้วล่ะ มาต่อกันที่ความเห็นของแกรี่ เนวิลครับกับการออกมายอมรับว่าเขารู้สึกทั้งทึ่งและก็แปลกใจกับผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน 2 เกมหลังสุด ตั้งแต่ไมเคิลคาริกเข้ามาคุมทีม เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนราวกับหน้ามือเป็นหลังมือ ทั้งคุณภาพการเล่น ความเข้มข้นของนักเตะ รวมไปถึงความดุดันในสนามช่างต่างกันอย่างมากกับเกมก่อนๆหน้านี้ครับซึ่งแมนยูไนเต็ดมักจะทำแต้มหลุดมือไปง่ายๆโดยเฉพาะเกมรับที่มีผิดพลาดให้เห็นอยู่ตลอดและยิ่งกับ 2 เกมที่ว่าครับเป็นการปราบทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ต่อด้วยอาร์เซนอลมันจึงเป็นอะไรที่เขานะไม่อยากจะเชื่อการเปลี่ยนแปลงอันยอดเยี่ยมครั้งนี้เลย ซึ่งแกรี่ เนวิลนะครับได้ให้ความเห็นดังกล่าวผ่านทาง Sky Sports มาว่า มีหลายอย่างที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ทั้งความเข้มข้น ความกระชับ การป้องกันที่ดุดันขึ้น การช่วยกันถอยลงมาตั้งรับเป็นทีมทำให้คู่แข่งเล่นยาก และก็กัดฟันสู้ในช่วงเวลาที่เกมเป็นรอง ซึ่งในเกมกับอาร์เซนอลมันเห็นชัดยิ่งกว่าเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เสียอีก ผมคิดว่าเกมกับแมนซิตี้นะแมนยูไนเต็ดเล่นบอลได้ดีกว่า แต่เกมกับอาร์เซนอลมันเป็นเกมที่ต้องสู้ ต้องอดทน และก็ต้องกัดฟันให้มากกว่า อีกสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นชัดก็คือแมนยูไนเต็ดมีอาวุธในแดนหน้า พวกเขานั้นมีผู้เล่นเกมรุกที่มีคุณภาพ แต่ก็ยังยอมถอยลงมาช่วยเกมรับ ขยัน วิ่งสู้ และก็เล่นเพื่อทีม 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาไมเคิลคาริกได้ใส่ความเรียบง่ายลงไปในทีม และอย่างที่ผมบอกว่าผมชอบระบบ 4-2-3-1 มันคือระบบโปรดของผม มีตัวรุกเล่นหลังหน้าเป้า มีปีกที่ขยับเข้ามาในแดนกลาง แบ็กโฟร์ที่ดุดัน มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริงๆ พวกนักเตะในพิสูจน์แล้วว่าสามารถจะยืนกันแน่น เล่นเป็นทีม ดุดันในแท็กติก เปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุก และก็เล่นสวนกลับได้อย่างอันตราย ทำร้ายคู่แข่งและก็ยิงประตูสวยๆได้ 2 เกมหลังนะมันสนุกมากจริงๆ และนี่ก็เป็นการพลิกฟื้นที่น่าทึ่งสุดๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยล่ะ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 27 มกราคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ